เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต่างซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวัน เข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสน.ในดวงใจกับดิฉันนิชการชลนุรักษ์ค่ะ
ครับและผมธนกิจจิตอารีรัตน์ครับ
พบกับเราสองคนเป็นประจำนะคะ ทางช่อง One Rescue ที วี เตือนภัยค่ะ
ครับวันนี้เนี่ยนะครับน้องปาล์ม
ค่ะ
เรามาอยู่ที่สถานีตำรวจนครบาลประเวศนะครับเป็นอีกหนึ่งโรงพักที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปพบผู้นำหน่วยนะครับท่านผู้กำกับโรงพักนะครับเพื่อให้พาเยี่ยมชมในจุดต่างๆของโรงพักว่ามีอะไรบ้างเพื่อจะได้บอกกับทางพี่น้องประชาชน
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ
ว่าโรงพักอันเนี้ยนะครับมีอะไรที่พี่น้องประชาชนจะมาใช้บริการบ้างนะครับเราไปดูกันเลยนะครับ
ค่ะ ไปเลยค่ะ เข้ามาเจอกับท่านผู้กำกับเลยดีกว่านะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ใช่วันนี้ผู้กำกับสวัสดีครับผู้กำกับครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านพันตำรวจเอกสมควรพึ่งทรัพย์นั่นเองนะคะ ผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลประเวศนะคะ
ครับน้องปาล์มวันนี้เราต้องมารบกวนเวลาท่านอีก
ใช่แล้ว
เหมือนกัน
ครับ
นะครับอยากเยี่ยมชมทางโรงพักของ
ค่ะ
ครับ
ท่านด้วยว่า
ครับ
ในแต่ละจุดเป็นอย่างไรบ้างเพื่อพี่น้องประชาชนเวลามา
ค่ะ
ใช้บริการนะครับจะได้รู้ว่าควรจะต้องมาติดต่อตรงจุดไหนนะครับ
ครับครับ ด้านซ้ายนะครับเป็นประชาสัมพันธ์
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ที่มีบริการให้คำแนะนำชาวบ้านเกี่ยวกับการแจ้งความจะเป็นอาญา
ครับ ครับ
แจ้งเอกสารหายหรืออะไรต่างๆก็จะมีนะครับในส่วน
ครับ
ค่ะ
ครับ
ของผู้บังคับบัญชาเราก็จะมีผังนะครับเกี่ยวกับผู้บังคับบัญชาที่เกี่ยวข้องกับทางกตตรอยู่ฝั่งนี้
อ๋อครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
นะครับเราก็จะมีผังนะครับแผนที่
ครับ
ด้านซ้ายเป็นแผนผังของสนเรา
นี่
ครับ
แต่ละชั้นเนี่ยประกอบด้วยงานอะไรยังไงบ้าง
อ๋อครับเอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเวลาประชาชนเข้ามาเนี่ยต้องมาจุดนี้ก่อน
กล่าวจุดนี้ก่อนครับ
นะครับสอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจที่นี่
ครับสอบถามว่าต้องการมาติดต่อในเรื่องอะไรนะครับในเรื่องของเป็นคดีไม่เป็นคดีหรือติดต่อพบร้อยเวรคนไหนยังไงครับ
นะครับ แหมประชาประชาสัมพันธ์ที่นี่ยิ้มแย้มแจ่มใสดีด้วยนะเพราะฉะนั้นเวลาเข้ามาจะได้รู้สึกว่าไม่
ครับ ครับผม
ตึงเครียดจนเกินไปนะครับ
ครับผม ครับแล้วก็เราเราก็จะมีเนี่ยฮะเราก็จะมีน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับแล้วก็จะมีขนมนะครับมีกาแฟกาแฟ
ฮะ ครับครับ โอ้มีกาแฟด้วย
อ๋อไว้รองรับเลย
นะครับให้กับ ครับอันนี้ต้อนรับชาวบ้าน
นี่น้องปาล์มสำคัญเลยตรงนี้นี่เห็นไหม
ค่ะ
ครับ
เครื่องดื่มบริการประชาชนนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ไม่ไม่บริการนะ
ครับ
อ่าอันนี้เอาอันนี้สำหรับ
ตำรวจเราตอนเช้าๆก็ใช้ได้นะ
อันนี้
ได้
ใช้ได้เหมือนกัน
ครับ ทั้งหมด
บริการ
นะพูดเล่น
ทั้งหมดแต่
ประชาชน
นะคะ
ว่าทั้งหมดไม่พร่องไม่หายต้องมี
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
ในการดูแลมีทั้งโอวัลตินมีทั้งกาแฟ
ดี
ครับไอ้อย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติผม
ดีมาก
ครับ
จะเข้ามาพบอ่ะผมว่าตรงนี้แล้ว
ครับ
ต่อจากตรงประชาสัมพันธ์แล้วมันไปตรงไหนต่อครับอ้าวสมมติว่าจะมาแจ้งเอกสารหายอะไรหายไปตรงไหนต่อครับ
ครับอ่าสมมติ ถ้าถ้าเอกสารหายคดีความก็ขวามือเป็นห้อง
อ่าครับครับ
ๆค่ะ
เป็นห้อง one one stop service นะ
ไปเข้าไป ดูครับ ครับ
ค่ะ โอ้จุดบริการประชาชนนะคะตรงนี้
ครับอันนี้ก็จะเป็นการลงประจำวันแจ้งพวกเอกสารหายอะไรต่างๆครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตประชาชน
ครับ
นะครับ
หมายความว่าประชาชน
คนที่มานั่งพักคอยนะครับประชาชนก็จะมีห้องนะครับมีนิตยสารมีหนังสืออะไรต่างๆให้
ฮะ ครับ
อ๋อนี่
นะครับมีทีวี
ครับ
ทีวี
แล้วก็มีกาแฟด้านนอกถ้าถ้าถ้าต้องการ
ครับ
มียารักษาโรคด้วย
แม้มีถ้ามีคนเจ็บป่วยก็ยัง
ครับ
<laughs> มี
มี
มีหมด
ยาสามัญประจำบ้าน
แล้วก็มีหนังสือพิมพ์มีนิตยสารอ่านนะครับแล้วก็จะมีอินเทอร์เน็ตอันนี้ใช้ได้จริงทุกอย่างก็
ค่ะ
ฮะ
ใช้บริการได้
ฮะ
ค่ะ
นะครับ
ของผม
ในส่วนนี้ครับก็จะ
อ๋อ
ครับ
เป็น
ขับรถเก๋งมาครับ
ส่วนของประจำวัน
ครับ
ทั้งสองอย่างทั้งประจำวันคดีคดี
ค่ะ
ครับ
หรือแจ้งเป็นหลักฐานเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่เราคอยให้บริการ
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับผม
ครับ
ค่ะด้านในนี่คือ
ครับก็จะเป็นห้องห้องสอบสวนแล้วครับ
อ๋ออันนี้จะเป็นห้องร้อยเวรสอบสวน
ครับนี่เป็นงานสอบสวนก็จัดไว้นะครับปกติว่าผัดหนึ่งก็จะมีสองหรือสามนายนะครับในการทำหน้าที่ในการให้บริการประชาชนก็มาพบเราก็จะแบ่งเป็นร้อยเวรอาญานะครับร้อยเวรจราจร
ครับ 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 ครับ
แล้วก็พรบก็แบ่งกันไปในส่วนของ
ครับ ครับ
เรื่องงานสอบสวนที่อยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
นะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นเปรียบเทียบปรับ
ครับ
จราจร
ครับ
นะครับเวลามีใบส่งใบสั่งหรืออะไรต่างๆก็จะเข้ามาด้านใน
อ๋อ
ครับก็มีเจ้าหน้าที่เราเปรียบเทียบปรับแล้วก็ออกใบส่ง
อืม
ครับ
ใบเสร็จให้บริการ
ครับ
นะครับรับรองว่ารวดเร็วทันใจไม่มี
วัน one stop service เลย
one service ครับทั้งหมดที่นี่ที่เดียว
ที่นี่ที่เดียวเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ
ครับผม
ครับเอ้าผมมองไปแอบเห็นนิดนึงบอกมีที่ปรึกษากฎหมายนั่นหมายถึง
ครับ
หมายถึงอะไรคะ
อะไรฮะตรงนี้บริเวณ
มัน
ฮะ
อีกส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นที่ที่ที่ปรึกษากฎหมายก็คือเวลาชาวบ้านเนี่ยเขามาพบนะครับไม่แน่ใจว่าคดีเขาเนี่ยจะเป็นคดีความโน่นนั่นนี่หรือว่าต้องการที่จะหารือในข้อกฎหมาย
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
นะครับไม่เป็นคดีความก็สามารถที่เข้ามาปรึกษาก่อนเป็นคดีความได้อีก
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับ
อ๋อตรงตรงจุดนี้คือ
ครับ
ที่ตำรวจเอ่อ
หนึ่งคุณอาจจะมาทำอย่างอื่นทำธุรกรรมอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวกับคดีนะครับอย่างเช่นมาแจ้ง
ฮะ ฮะ
เอกสารหายอย่างเช่นไปโน่นนั่นนี่ในขณะเดียวกันก็มีอะไรติดใจอยากจะถาม
ฮะ ครับ
ค่ะ
ตำรวจว่าเรื่องราวที่เขาเคยประสบมามีปัญหาอยากจะถามตำรวจนะครับเขาก็มี
ครับ
อ๋
นะครับพนักงานสอบสวน
อ๋อแต่แต่แต่ตรงนี้ก็คือไม่ไม่ได้
อ ไม่ไม่ได้รับแจ้งไม่ได้รับ
ไม่ได้ประจำ
ไม่ได้ประจำคือไม่ได้รับเป็นคดีแต่ไม่ได้ประจำคนที่ออกเวรแล้วเนี่ยมานั่ง
ออกเวรแล้ว อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ทำงานในเวรในผัดจริงๆก็อยู่ตรงในส่วนนี้
อ๋อ
ครับ
นะครับเวลามีเหตุเกิดขึ้นมาจะเป็นอาญาจราจรอะไรต่างๆก็จะรับนะครับแต่ในส่วนนี้เป็นส่วนให้คำปรึกษา
ครับ ครับ
นะครับในสิ่งที่เราเนี่ยอยากจะรู้แจ่มแจ้งว่าในเรื่องนั้นทำได้ไม่ได้แจ้งได้ไม่ได้ต้องแจ้งที่ไหนยังไง
ครับ
อะไรต่างๆก็จะมีที่ปรึกษาให้
ครับไม่อย่างนี้อย่างนี้ต้องต้องต้องบอกไปทางผู้ผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะอืมดีมากๆค่ะ
ถ้าทุกโรงพักนะมีที่ปรึกษากฎหมายเนี่ย
ครับ
ค่ะ
อย่างน้อยบางทีประชาชนไม่ทราบเพราะบางเรื่องเนี่ยมันเป็นทั้งคดีแพ่ง
ใช่
ใช่
บางเรื่องก็เป็นทั้งคดีอาญาแยกไม่ออกพอนึกถึงคดีแพ่งก็มาหาโรงพัก
ครับครับ ครับ
นึกถึงคดีอาญาก็มาโรงพักอันนี้มันมันถือว่าเป็นที่ที่แน่นอนอยู่แล้วนะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ครับตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับมีตรงอื่นไหมครับ
น่าสนใจนะ
ครับก็
น้องปาล์มเดินมาถึงตรงนี้
ค่ะ
นะครับเป็นที่ที่เขาเรียกที่คลายทุกข์ จริงๆนะครับแต่หันไปเห็นปกติโรงพักมีห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย
<laughs> จริงๆค่ะ เท่านั้นที่นี่
มุมมุมนี้มี
ครับมีครับมีห้องน้ำสำหรับคนพิการ
นะครับนี่ผู้กำกับทำเพิ่มขึ้นมาเองเลย
ก็คนเก่าก็ทำทำไว้อยู่แล้วครับ
ครับแต่เรา
ครับมีมีอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็มาดูดูแลต่อไป
ครับดูแลนะครับ
นะครับก็ดูสะอาดสะอาดดี
ครับผม
นะครับอย่างนี้เพื่อเอาไว้รองรับ
ค่ะ
เอ อีซี
ครับ
ด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
ใช่
โรงพักนี้นะครับก็เรียกว่าทุกรูปแบบมาได้หมดนะครับอาจจะเป็นทั้งคนปกติแล้วก็อาจจะถ้าเป็นที่เป็นคนพิการก็ยังมาใช้บริการตรงนี้ได้
ครับ
ค่ะ
ก็ทางทางขึ้นด้านหน้าโรงพักเราจะเห็นสังเกตว่ามีทางที่เป็นทางลาดสำหรับคนพิการขึ้นมา
ครับผม ครับ ครับสำหรับวีลแชร์
อืม
ครับ
ที่เวลาขึ้นมา
ไม่จำเป็นต้องมาทางด้านหน้านะครับต้องมาด้านข้างสำหรับคนพิการ
ครับ ครับครับแหมอย่างนี้ครับก็มาโรงพักจะได้สบายใจมากขึ้นนะน้องปาล์มนะครับไปตรงอื่นต่อครับ
ค่ะนี่ ใช่แล้วค่ะ
ครับผม
น้องปาล์ม
ค่ะ
มานั่งตรงนี้แล้วเย็นเย็น
เย็นๆค่ะ
แล้วก็ห้องดู
สวยๆด้วย
ใช่นะแล้วดูแล้วรู้สึกว่าเหมือนเป็นห้องที่แบบเขาเรียกว่าทำงานสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของการ
ประชุมไหม
ประชุมหารือกันนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เรียกว่าห้องอะไรครับผู้กำกับครับ
ครับ เป็นเป็นศูนย์ปฏิบัติการนะครับของสน.ในภาวะที่ต้องมี บางช่วงบางเรื่องบางราวที่เกิดขึ้นในช่วงสำคัญเนี่ยศูนย์นี้จะเป็นศูนย์ในการปฏิบัติการทั้งหมดจะ
ครับ
ค่ะ
มีเจ้าหน้าที่ประจำการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
นะครับจะมีทั้งภาพทั้งเสียงเคลื่อนไหวอะไรต่างๆเนี่ยผ่านทางจอนะครับทีวีที่นี่นะครับอย่างเช่น
ค่ะ
ถ้ามีช่วงฝากบ้านไว้กับตำรวจก็จะใช้ที่นี่เป็นศูนย์
ครับ
ครับการเลือกตั้งอย่างที่ผู้ว่าที่ผ่านมาก็จะเป็นศูนย์ในการศูนย์เลือกตั้ง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือปรับตามสภาพตามนโยบายผู้บังคับบัญชาแต่ละช่วงแต่ละห่วงเวลาที่จำเป็นนะครับเราจะมีศูนย์ในการควบคุม
ครับ ครับ
นะครับมีรองสารวัตรมาดูแล
ครับ
นะครับมีฝ่ายอำนวยการมีเครื่องมือสื่อสารอะไรต่างๆที่จะสามารถบัญชาการจากตรงนี้นะครับเข้าไปสั่งการได้
ครับ
ค่ะ
อ๋อครับงี้ก็โดยตรงมาจากส่วนกลางก็มาที่นี่เลยใช่ไหมครับเอ๊ะแล้วงบประมาณในการตกดูในนี้ก็ถือว่าใช้เงินไม่ไม่ไม่น้อยเหมือนกันนะ
ได้เลยครับ ครับผม ครับได้รับการสนับสนุนจากภาค
ใช่
ครับ
เอกชนนะครับแล้วก็ในส่วนของกตกรส่วนครับครับก็จัดจัดให้
อ๋อครับอ๋อก็เป็นเอกชนที่เข้าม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 าร่วมด้วยนะครับ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
นะครับ
อืมนี่ไงมีคนส่งไลน์เข้ามา <laughs> ใน
อ๋
อัน
ตรง
อ
นี้มีแอปพลิเคชัน
นี้เห็นไหม
ไลน์ ที่บอกนะ
ที่
ครับ
ที่บอกว่าจะมีกลุ่มสำหรับ
นะครับ ครับอย่างนี้สืบสวนประเวศนะฮะก็จะมี
ครับ
นะครับ
นี่ ดีมากๆเลยนะคะพี่กิตว่าไหม
เนี่ยครับ
ก็ต้องถือว่าเอ่อครบเครื่องไงครับ
ใช
นะถ้าเข้ามาตรงนี้เนี่ยถือถือถือว่าเป็นห้องบัญชาการทุกสิ่งทุกอย่างเลย
่ ค่ะ
นะครับผู้กำกับนั่งตรงนี้ก็ทำงานได้หมดทุกสิ่งทุกสิ่งเหมือนกัน
ใช่แล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับ
นี่นะคะ
อันนี้เป็นตำรวจประเวศเพราะฉะนั้นแอปพลิเคชัน ไลน์ กลุ่มเราเนี่ยก็จะมีกลุ่มเยอะแยะไปหมดแหละครับทั้งกลุ่มของ
ครับ ครับ
งานจราจรก็มีนะครับกลุ่มของงานปออันนี้ก็เป็นการงานปอนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
หรือเป็นกลุ่มของ นะครับเมโทรสี่ก็คือของบกนสี่เรา
ครับ
เวลาเราเราเป็นสมาชิกกลุ่มเนี่ยมีผลงานในการปฏิบัติแต่ละวันมีอะไรก็จะส่งไลน์เข้าไป
ค่ะ
ครับ
ครับซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์มากเพราะว่าที่ผ่านมาถ้ามีเหตุการณ์สำคัญเนี่ยผู้บังคับบัญชาบางอย่างได้รับรายงานแค่โทรศัพท์หรือว่าด้วยเอกสารเนี่ยต้องไปจินตนาการแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมมองว่าระบบแอปพลิเคชัน
ครับ ครับ
ไลน์ เนี่ยมันสร้างความ ก็เรียกความก้าวหน้านะครับแล้วก็ความทันสมัยในเรื่องของการรับรู้ข่าวสารผู้บังคับบัญชาสามารถเห็นได้ทั้งภาพนะครับดูได้ทั้งถ้าเป็นการเหตุอุกชะกันสะเทือนขวัญการฆ่าการอะไรต่างๆก็เห็นทั้งแผลเห็นทั้งอะไรต่างๆสามารถบัญชาการและก็สั่งการได้ทางทางไลน์
ค่ะ
โอ้อย่างนี้เท่ากับว่า
ค่ะ
ครับ
ท่านพลตำรวจตรีนายวัฒน์เดิมชิดผู้การบกนสี่ก็สามารถรับข้อมูลข่าวสารตรงนี้ได้จากท่านเลยป่ะ
ครับ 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 ได้เลยได้เลยทั้งหมดได้เลยครับสามารถ
โอ้
ค่ะ
ดูข้อมูลของโรงพักแต่ละโรงพักได้
ครับครับ
นะครับผลผลการระดมจับกุมใครนะครับท่านรองผู้การแต่ละท่านไปทำงานที่ไหนยังไงเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
นี่ฮะฝ่ายปประเวศร่วมกับพาราไดซ์ปาร์คอบรมพนักงาน
ครับ
นะครับรู้ทันมิจฉาชีพและป้องกันอาชญากรรมที่ห้างพาราไดซ์ศรีนครินทร์ก็จะส่งภาพกิจกรรมอะไรต่างๆเข้ามา
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นความทันสมัยที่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 เกิดขึ้นในในช่วงปัจจุบันนี้นะครับว่า
อ๋อ
ก็เรียกว่าดึงเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการด้วย
เข้ามาเกี่ยว นะครับ
ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพเคลื่อนไหวก็สามารถส่งเข้ามาได้ภาพธรรมดาส่งได้นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นความความโชคดีที่เราได้มีเทคโนโลยีบางอย่างเข้ามาช่วยเสริมในการทำงาน
ครับ โอ้ดีครับ
ครับผม
และดีครับต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งในเขาเรียกว่าเครื่องไม้เครื่องมือนะน้องปาล์ม
ครับ
ค่ะใช่แล้วค่ะ
นะในการช่วยช่วยงานของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
ค่ะ
ครับ เอ่อท่านผู้กำกับครับมาตรงจุดนี้นะครับเห็นมีอีกหนึ่งมุมที่น่าสนใจตรงนี้เรียกว่า
ครับ ครับ เป็นห้องละหมาดครับ
ครับ
ครับผม
สำหรับพี่น้องมุสลิม
สำหรับพี่น้องมุสลิมครับเพราะพื้นที่เราอย่างที่กราบเรียนนะว่ามีมัสยิดเนี่ย
ครับ ครับ
ร่วม ยี่สิบถึงสามสิบ แห่ง
ครับ
ค่ะ
มีพี่น้องมุสลิมจำนวนมาก
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับในการมาบริการที่สนเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นบางช่วงบางเวลาซึ่งเขาได้เวลาละหมาดเนี่ยเรามีห้องในการปฏิบัติภารกิจทางศาสนาเขา
ครับ
ค่ะ
อืมครับรู้สึกว่าน้องปาล์มเราดูหลายโรงพักแล้ว
ไม่มีนะ ไม่เคยเห็น
เอ่อไม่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 เจอเลยเพิ่งจะมาเจอที่สน.ประเวศ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่ะอย่างนี้ถามสักนิดนึงฮะถ้าเกิดสมมติว่ามีผู้ต้องขังที่เป็นมุสลิมมันทำไง
ครับ ครับครับก็ก็คือในเวลาละหมาดเราอนุญาตให้มาละหมาด
อ๋อ
อ๋อดีเนาะ
แต่ว่าการละหมาดเนี่ยนะครับ
เออ
ครับ
สำหรับคนทั่วไปเนี่ยก็คือใช้ห้องนี้ได้บางทีผู้ต้องขังเองเนี่ยเขาก็สามารถละหมาดที่ไหนก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับซึ่งซึ่งตรงนี้ก็ก็ไม่ไม่ได้ฟิกว่าจะต้องมา
อ๋อครับ อ๋อถ้าร้องขอเราก็โอเคนะพามาตรงที่ที่ดูเหมาะสมหน่อย
ได้เลยครับได้เลยครับได้เลยครับแต่ถ้าชาวบ้านอะไรเราเปิดยี่สิบสี่นะครับเปิด
นะครับ
อ๋
ได้
ครับอ๋อ
ครับเปิดได้เลย
อค่ะ
ครับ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 แหมดีจริงๆน้องปาล์ม
ครับ
ค่ะ
เราก็ได้ดูในโรงพักนี้ครบถ้วนสมบูรณ์เหมือนกันแต่เดี๋ยวเราต้องไปลงพื้นที่นะครับเพื่อที่จะได้ลงไปดูว่าในภารกิจของลูกน้องท่านผู้ผู้กำกับ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
ครับ
นะครับทำงานอย่างไรบ้างนะครับอาจจะไปดูทั้งห้องสายตรวจบ้างห้อง
ค่ะ
ฝ่ายจราจรด้วยนะครับน้องปาล์มครับวันนี้เราต้องขออนุญาตท่านผู้กำกับเลยนะครับเราลากันตรงนี้
ค่ะ ค่ะงั้นเดี๋ยวขอ
ครับผม
นะครับแล้วมีโอกาสจะมา
ค่ะ
ตรวจเยี่ยมที่
เยี่ยมเยียมกันใหม่
ตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง
ได้
<laughs> ค่ะ
นะครับขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับครับผมครับ
ยินดีครับยินดีครับครับผม
ขอบคุณมาก
ครับ
ขอบพระคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ อย่างที่พี่กิตบอกไปนะคะ ว่าเดี๋ยวในช่วงหน้าค่ะ ช่วงลงพื้นที่ เดี๋ยวเราสองคนนะคะ จะลงไปดูการปฏิบัติหน้าที่ของพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สน.ประเวศกันนะคะ
ฮะ
แต่จะเป็นยังไงนั้นติดตามสักครู่เดียวค่ะ
ในเรื่องของอาชญากรรมมันมีองค์ประกอบแค่สามอย่างก็คือเหยื่อและก็โอกาสและก็คนร้ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่สำคัญก็คือเหยื่อ ถ้าเหยื่อเนี่ยไม่ไม่ตกเป็นเหยื่อหรือไม่ทำให้ตัวเองสุ่มเสี่ยงในการที่จะเป็นเหยื่อเนี่ย
ค่ะ
การเกิดอาชญากรรมจะไม่เกิดนะครับ
ครับ
เช่นยกตัวอย่างครับ
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต้านศัตรูพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ตัวจะตายก็หลักไม่เคยคำนึงถึงชีวัน